สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน รับบ่นั่นนะ พอกับ น้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้พาลูกชายลงมากินหมูกระทะอยู่กับเถียงนาพาสุข หอบกันลงมาเลย หนักเกิน
ไทเติ้ลแข่งแดดมากแล้ว
มันดู
แพงเลย เอออยากนอนเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไทเติ้ล
หนัก
เอาขึ้นที่ลูก
เขาเกินบ่ได้
จะลูกเหยินเทียงเอาไปเกิดคันได
มาลูก
ได้โลด
พลัม กินกะกินก้า
เออแค่กับกินข้าวเอาก็ได้
แรกมุมนะมา
นี่ถือนี่หน่อย
แต่ปูลูก
เอาปะ
พูดอยู่ทางหน้าลูกมันมันเย็น รับหอมเสย
กินช้างกินช้างเป็นยัง
หำมึงอยากกินข้าวแล้วก็เขาอุกมากก็นอนรับเสย หำ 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 เฮ้ยฉันตัวหนาลูกมัน เสยได้ไหมลูกมันนั่ง หำขึ้นเย็นเลยนะ
รอ นั่นน่ะกันข้าวกันเย็นดีหรอ
หำ หำ
มันแดดมาทางนั้นเขาว่า
หำหำกับตีง โอ้ยหอมมันกิน
เอาน้ำจิ้ม อ่ะ
หำ หำ
ไปให้แม่
หำเลย หำ
ไปให้แม่
หำเลย หำเลย
รับบ่เดี๋ยวนี้ รับเฉย
รับ
ไทเติ้ล
ออกบัญชีทางหน้าแต่ว่า
นอนรับบ่
ยังบ่ได้
รับ เฉยอันนี้
ดูลายอวยในตีนมือนะ
หักแล้วแล้ว ออกบัญชีนะ แต่ว่า เสียภาษี
คนมันตึงนะ
มันบ่ได้เบาเลย
ถ้าบ่ได้เสียภาษีนะมันบ่ลง
ตัวจมจมเนาะ
อืมมัน
โฆษณา
ตัวจม
คิงจมผู้ชิงผู้ชาย ผู้ชายมันคิงจม
ยินได้สู้ขึ้นนะ
มันคิงจมผู้ชายนะ ไทเติ้ลเราจะไปอยู่ของเวนนั้น
อ๋อเอ๊ะอยู่เอาไปผม
ว่ามันจะบางอย่างเต้นผ่านนูไปเลย
โอ้บักมาหน่อยอันนี้ได้จัง
ขึ้นไปแล้วแม่ เอาขึ้นทั้งกระไดพูน
กระโดดลูกจิ้นลงได้
เอาจากย่างเลย
ไปไปไป
ฉะนั้นก็ลูกแล่นผัดสิตกใจ
คันใดเด้อเบิ่งเด้อมันดีอยู่บ่
อืมถึงมา
โอ้มันสิเอาบ่ทันถ้าเมียตกคันใดก็พูด
อืม
โอ้
ดีอยู่ดอก
ฮักดอกมันก็เจิงเอง เนาะ อืม
โอ้ย เย็นได้บ่อันนี้ซิม
อืม
ซิมเด้
มันเย็นนะ มีว่า กูได้ย่างลงไปทั้งเขา
ไม่ใช่นะ
ย่าง
มาดูการปากปานลง
อืม
เปลี่ยนกัน
อืม
ไม่ใช่บักเทนนะมันไปตรงน้องอีเจดำตายแล้วบ่
เอาไปลุ่มบ่
บ่เห็นอย่างไปทางนั้น
แล้ว
เอาหมอหนึ่งมา
กินหมูกระทะพี่น้องแต่ว่า
สบายดีพี่น้อง
ป้าเพิ่นกำลังย่างกุ้งอยู่
เทน เอามา
อันนี้เดี๋ยว
ครัวเรายังเข้าไปบ่ได้ย่างอยู่นอกเอา
เนาะไม่ได้หน่อยเนาะ
ยังยังบ่ทันได้แล้วเสร็จสับ
ยังบ่ทันได้ ยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาเพิ่มชีวิตชีวาให้เถียงนาก่อนแต่ว่ายังบ่แล้ว ได้เฮ็ดแต่ตอนเช้าตอนค่ำบ่ได้เฮ็ดเลย
อืม
มื้ออื่นก็หยุดวันขัตฤกษ์
ตอนทำเฮ็ดหยังเฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ด
ต้นคำน่ะบ่คุ้มบ่
เฮ็ดจะสิป้าขามมันก็แล้วแล้วมันก็สิยันพูด
อืม
เจ้า
เอาแซงไปเก็บ
ขายข้าวลุง กินยำหมูเลยอะไรแม่เจออะไร
มันซื้อรหัสก็บ่ได้
เอาอะไรมาปล่อย
ไม่เห็นจะสิป้าขามก็แล้วแล้ว
จระเข้
ไอ้ขี้
มันบอกว่าให้รออีกหกชั่วโมงแล้วมันสิส่งลิงก์การเข้าระบบ
จริงเหรอ
ใช่สามตัวครึ่ง
ไม่ใช่ มันตายแล้วถ้าสามตัวครึ่งนะ
ปกติเข้าไปแล้วมันเข้าไปเปลี่ยนรหัส
มันกินกันเองไงมันไม่มีอะไรกิน
โลเดียวพี่น้องไอ้กุ้งกะ
โลหนึ่งบ่ปะ
อะไร
แต่หมูน่ะสามโล
กุ้ง กุ้งหนึ่งโล หมูสามโล
ยังคือสนั่นอยู่บัดนี้บ่
จ้ะ
มันมีลูก
ให้แบะให้งัวมากินซะเด้อดอกไม้
จับเมียมากดไก่
เวลาจูงกล้วยกินเลย
ว้าย ให้พอดาเจ้าน่ะลอย
เวลาจูงกล้วยเจ้ากิน
พอดามันแต่แม่มัน ขุดไม้ขุดตอนะ
อืมพูดจะสิป้าขามมันก็แล้วพอยังเว้น
ไปเรียกไอ้พ่อมา เร็ว ทำกระท่อมโต
อืม
บาวบอก
มาทำมาทำมาขุด
บาวบอกดวนดวน
จ้า
บาวบาวดาวบาวดาวก็อย่าเพิ่งกลับ
ระวังลมระวังลม ค่อยๆเดิน
บาวดากับไอ้พ่อ ใช่แล้ว
ลุงนกน่ะ
โอ้แบบเดียวคือเอาให้หนูด้วยไหมอันหนึ่ง
นี่เนาะโอ้หน้าตาหน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
หืม เป็นอะไรไปเลย โลละสองร้อยห้าสิบแล้วนี่นะ
อืมแพงเนาะป้าเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเงินกีบเราก็สองแสนห้า
แม่น
เออบ่แม่นแสนแสนห้าบ่
แสนห้าสิบพันแม่นบ่
แม่นบ่
อืม
เออแสนห้าเนาะ
แสนหนึ่งก็
แสนหนึ่งก็สองร้อย
สองร้อย บาทห้าสิบเอ้ยห้าสิบบาทก็สองห้าพันแต่ว่า
แม่นบ่ห้าสิบบาทก็ห้า
สองห้าพัน
จะหา
เออห้าสิบบาทนะ
แสนสองห้าได้แม่โลหนึ่ง
แสนสองห้า อยากสับสนกับเงิน
มันแล้ว
โอ้
มันมันก็อยู่สี่แล้ว
<laughs> โดย
เดี๋ยวจะได้ที่
มันลด
นั่งดีๆแทนเลย
สองร้อยผัดบ้านเราเพราะว่าแสนหนึ่งปุ้ยต่างกันหลายอีหลี
น่ะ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  มันไปเลย
โกๆๆๆๆ
ตะกี้ว่าจะให้ซินซื้ออันนั้นมาอยู่ลืม
ซื้อหยังปะ
ก๊อกน้ำ
หัวกอกบ่
เออว่าสิซื้อมามื้อใดก็ลืม
ไม่อยากจักจัก
ปิดพี่เทน
โคนบานนี้เนี่ย
ถ้าบ่ใส่ก็ปิด อืมหอมเลย
หอมกุ้มกุ้ม
หอมเลยพี่น้อง
ตำจีตะกะแตน
แม่น หอมปาน
ตำจีตะกะแตนเนาะ
เออส่ำจี่ตั๊กแตนขั่วตั๊กแตนเอาโลด
โดนแซกแดดเนาะเทนเอ้ยแล้วก็ขวบ เข้ามา
ป้าเราก็ขน อุปกรณ์ลงมา
สวัสดีพี่น้อง
ถ้วยบ่วง
มันนี่นะก็เด็กมันละเมื่อเราอยู่นอกน้ำกูนแหละเฮ้ย
นอนในเถียงนี่บ่
แปดกูอยู่เบิดมือ
เมื่อยยังเนาะเพื่อนกับล่างบักใหญ่
บ่
เนี่ย
ก็ละว่านอนในเถียงนี่
อยู่แต่บนนอนบ่
นอนในเถียงนี่ก็คักตั่วมันจึงเย็นอากาศเข้าได้คุหม้อง
เต้นน้ำพี่เขาแจ้งนะ
เดี๋ยวมึงนอนกลางนี่เอ้ย
<laughs>
กูแพงมึง
นอนเถียงนาบ่ชิมดูซิพี่เทนมันอร่อยไหม
ไม่รู้
น้ำให้ได้ใส่ข้าวเอาใส่ตู้ลงมาบ่
อืม
เอาน้ำกอกหรือต้ม
น้ำมันทำไม น้ำสางนั่นแหละน้ำสางเฮ้ย <coughs> ให้เขาหายลงมาในอัน
ทางพวกเต็มอยู่ทางพวกพี่น้อง
โอะไหนะซองไหฮะ
กล่องก็ได้ แกงไปกับบ่โฟกัสเลย
โอ้ย่างกินข้าเตาเลย
ได้ฟีลดีได้บรรยากาศ เนาะ <laughs> ได้บรรยากาศคักๆ
โลหะบ่มีโลหะลูกกินน้อยแล้วบ่ร้อย นิน โลหะลูกกินน้อยแต่ไหมลูก
ไปแค่เอาเรา ไม่เหลือทาง
มันไปสวนน้ำมันมีแต่ลุงกินน้อยนะฮะ
อืม
เขาเซเว่นนะ
นี่
ยังบ่เห็น
มินี่ข้าวโพด
ลุงกินน้อยพากับเขาเซเว่นแน่
บาซิน อ่ะ
อะไร
อีดังทอด
ข้าวโพด
ข้าวโพดบ่กินนะ
แม่มันส่งมาให้เบิ่ง
ข้าวโพดแบบนั้นเราไม่กินนะ
มันไม่ใช่ข้าวโพดที่จริง มันคือนุ่น
ฮะ
พี่เทนกินอะไรอ่ะ
โอ้ยหลับอีกแล้ว
กินกุ้งเข้าไปเลย
กินด้วยกินด้วย
ย่างกุ้งนิดหน่อยกินก่อนพี่น้องเอ้ย
กินเลยกินเลย
อืม
แม่กินด้วยได้ไหม
อืมอืมอืม
กินหกสิบเจ็ดสิบ
ถ้าในมุ้งตัวนี้ก็สิบ
คลิปหนึ่งไปเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ
แม่น ย่างกุ้งกินคาเตาเลยพี่น้อง
แม่น
โอ้ย
ให้ร้านกินอันนี้ อันนี้ลูกด้วยสะพอได้เลยนะ
เอาล่ะ
โดยมันฮ้อนมันฮ้อน
เก่าไม่
โหแดงเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอาจารย์มาลูกข้างหลังหนูน่ะ
เอานี้
ถ้วย
เอาเลยมักตัวใดก็เอาตัวนั้นเลย
มาแม่จะให้
เอาสองตัวเปงน้องนิน
กินข้ามกัน
แม่
มันสิอิ่มบ่เอาสองตัว
ทุกลูกคนนี้
สามตัว
เออ
ข้าวเต้าอยู่วัดมือมันนี่
ดันแต่พึ่งมันร้องอยู่
บ่ได้ออกแต่เตาเลยบ่ปะ
ตั้งแต่บ่ายมากเนี่ย
เออตอนนั้นก็ย่างบ่
ตอนนั้นก็ย่างหมู
อืมหม้องนี้แหล้วบ่
หมูนี่แหละ
เออตอนนั้นใครอยู่เนาะแดดบ่ถูก
แม่
บัดนี้แดดเริ่มส่อช่องส่องเลยเดะมัน
ย่างกินข้าวเตาเลยตะกี้
ไก่น้อย
แม่น
เราฝากรับแม่
มันค่ำแล้ว
ตัวดอกลาก
เดี๋ยวนะ
ทอดแล้วก็แม่นพอคุ้มแล้วสิเป็นอยู่ นี่ เจิดหน้าเจิดหลังอยู่จะเป็นอย่าง
จอมากินน้ำน้องเทนเด้อท่านผู้ชม
แซ่บแฮงแซ่บแฮง
ทอดบ่เป็นคือหมูของบ่ทอดแล้วเดี๋ยวนี้
ใส่ใส่ย่าให้มัน
สายาขี้มูก
ถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งแน่ว่าฮอดขันได้แล้ว ลงหลดไป กูจับให้กระปวดหัวอยู่
อันตัวที่มินี่เตะเมื่อกี้ไงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันหายไปเนี่ย
บ่มีปวดหัวลูกหลานมันดื้อ
ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่ เสียงมันดังรำคาญหู
อย่าเสียงดังลูก
มันวิ่งออกวิ่งเข่าอยู่ แถมตั้งแต่ตีห้ามันเป็นเคาะประตูเรียก ใครก็ไม่รู้ ขอเงิน มันเกินไปไหม
ไปเลย
หืม
ไป ขอสวยๆเด้อลูกหวานเด้อสวยๆจากคอเด้อจะคอจะเด้อเด้อ
ขอช่วยผัดขอช่วยขับไปไปขายบะตีหมู
นี่ห้องไหนเป็นห้องที่ตรวจท้องตรวจคนท้องอ่ะ
นอนบ่น่ะ
เดี๋ยวไปแล้วมันจะส่งมาให้ใหม่เดี๋ยวไปแล้วก็ขายได้
ห้องที่เท่าไหร่
ดูนม
ดูดนม
น้องน้ำไปบอกพ่อว่าไงลูก
ประเทศบ่เคยเปลี่ยนเนาะ ที่นำกระเทาะนี่ มันฮ้อน
ลุงเรา
วิทย์มันชิ้นจริงฮี
อยู่นำควายบ่
นี่เป็นคนท้อง
ชีวิตมันทรงมันเป็นต่างฮารามาคุดไว้
คุดแล้วจะได้ผ้าคำมันก็บ่ได้มันบอกแข้งประดอกดินอันนี้ ให้เขามาคุด
อ๋อนี่ไง
แล้วก็คุด
บ่เดี๋ยว
คุดลงตัวเดียวเปรี้ยวพีน
พูดแล้วนะ
เดี๋ยวจะได้จะบอกแข้งประดอกมันดิน
ออกไป เจ้าอีกคนเฮ้ย กดออกเหรอหรือว่าอะไร
อร่อยไหมพี่เทน
โอ้ยจูบทางไล่นี่อยู่นะล่ะอยู่ว่ามือน่ะ
ต้นพอแล้ว
ห้องบ่เอาน้ำจิ้มมา
พอแล้ว
เออน้ำจิ้มเด้พี่เทน
จะเดิน
ตัวชื่อมันน่ะ
ง่ายเลย
ป้าโคตรมาเบิด
เออ กินโลดแกะโลดน้ำ
กินทั้งอันนี้มันเลยหัวมันอ่ะ
จิ้มนะ
พี่เทน
จะมากินหมูกระทะก็ได้แซง
พี่เทน
แกะเลย
ไปลูกสาว
อยากนอนเด้ อยากนอนเด้
ตอนนี้หมอหนึ่งเขาหนึ่งจะไปไปเบิ่งแล้ว
บ่มีคนเบิ่งเลยเด้อ
อุดหนุน
หนุนน
ปังปัง ขายหมดขายเกลี้ยง
อะไรเนี่ยอ้วนเหรอ
ก็ให้ได้ลูกสาวบ่
มันเหมือน
เพิ่นได้ลูกสาวบ่
ลูกสาวลูกชายแม่
ลูกสาว
เหนียวปาก
ำเจ็ดสิบจอก
อันนี้จะ
เขาได้เป็นเดือนมันก็จะยิงไส้แหละ
เออแปดเดือนไก่เลยเนาะยังอีกเดือนเดียวก็เห็นหน้าเลย
นี่ไม่ใช่เหมือนเดิมใช่ไม่ใช่
โคตรโพ
แสดง แสดง มีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตย่างกุ้งมันกูหมักย่างเด้
เดี๋ยวทำเถียงนาเสร็จก็มีแหละ
ขอบคุณค่ะ
ลายเติบได้ ลายทิศทิศจอกหาทิศ ว่าบ่
ไปนะโทรไป
หาจอกหาทิศ
บ้าน
กระโพกกระโพกน้ำกระท่อมมามาเป็นกระสอบ พี่น้องมากินน้ำกระท่อมเด้อมาถ่ายคลิป ส่วนส่วนพี่น้องมากินน้ำกระท่อม
อีแม่ สิบจะออกกระแสจะออกสิบพัน
ว้ายสิบจอกกระแสนเลยเนาะไปดิ
เอาไปพี่ไปทางพี่
แม่บอก
ไปรถ
พี่อ้ายเพิ่นจ่ายเงินจะพอโจกกระสอบเด้อ
พอโจกกระสอบบ่
อืม
อย่าพลาดอย่างข่าวที่สิถ่ายคลิป สิท้ามาได้กระสอบยังมา
ชุ่มอันเดียวกันแล้วกระท่อม
พี่น้องเอ้ย
ชุบหมอ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดี มันแดดอ่อนแล้วครับก็เริ่มเริ่มดำเนินการเลยพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
ตอนมันแดดนะบ่ไหว
โอ้ยมันห่อนเกินเนาะลุงเนาะ
เกิน
ห่อนเกิน
ตัวไหนอีกว่าตัวนี้เนาะ
แม่นลุงตัวนั้นแหละ
หนึ่งสองเอาตัวนี้เนาะที่ไงเนี่ยเนาะ
อือเอาตัวผู้มันใหญ่เนี่ยมันจังมันจังแข็งเนาะ
โดย
เอาตัวใหญ่เนี่ยมันจังแข็งดำเนินงานต่อเลยพี่น้องบ้าน
ตัวนี้เอาซี่ยาวๆตัวนี้ใช้เสากลางใช่ไหมเพราะว่าเขาตัดพิษนะเขาตัดใช้ตัวนี้
เลยลุงเอาโลด แล้วแต่โลด
สี สูงแน่บ่หรือจังได หรือจะเอาทำเก่าบ่หรือเปล่า
ยังลุง
เดี๋ยวทำเก่าบ่
เอาสูงโลด
เนาะ เสามันเห็นไหม
ก็บ่จักเอาสูงโลดลุงเว้ย
เผื่อไว้แน่เนาะ
เออเอาสูงโลดบ่เลยว่ามันมันสิต่ำมันสิยาก
โดย
เอาสูงโลด
สองเมตร มันก็สิได้สิได้บากอีกได้ตัวนี้ บากบ่คือกันได้ตัวนี้กับตัวนั้น
คนละแบบบ่
อืม เอาสองสี่เนาะเผื่อไว้
เฮ็ดบ่ทัน ยืมแน่ กองโฟมกับน้ำแข็ง
บ้านสีเขียวอัน บ้านสีเขียวผมมีคนอยู่
น้ำแข็งแน่น้ำแข็งเบิด
อร่อยไหม เอาเงินทอนมาเดี๋ยวนี้ เงินทอน
ลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี